อ
อืมอืม
อย่าปะอย่าติงเด้อ
เฮ้ย
เออเอาเอามันสวยเพื่อนนะทำเลย
ทำคอนเทนต์กันเด้อจ้า
โอ้โห
ทำคอนเทนต์กันเด้อจ้า
กูนะเขียว
อย่าปะอย่าติงนะจ้าขอทำคอนเทนต์ก่อนเด้อจ้าหมู่นี่จ้า
กระจุยเลย ว้าวมันได้หมูใหญ่เด้
เป็นหมู่เลย
หมู่ใหญ่เลยบ้านนี้
อืม ขอทำคอนเทนต์ก่อนเด้อจ้า
นี่
พี่น้องจ้า ของหลานเด้อจ้าหลานทำคอนเทนต์อยู่เด้อจ้า
ดอกดอกไหน
นี่นี่ตั้งแต่นี้มานี่
นี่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 
นี่เด้ตัวนี้บ่แม่นเนาะเออข่อยเอา
เออบ่แม่นเอาเลยฮะ
น่ะ
นี่มันงามเนาะจะอ่อนว่ะ งามขนาด
อืม
บางทีบ่แม่น
หืม เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เป็นหมู่อยู่เด้อ
อุ้ย
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสาวต้องจากพี่น้อง พากันเข้าป่าเลาะอีกแล้วมื้อนี้ หลายมื้อหลายเว้นหลายเวลาแล้ว
ยุงก็หลายหลาย
บึนวันบึนวันเลย
อุ้ยทำเท้าอยู่
โอ้ย โอ้ย ขาดเป็นพลานเลย โอ้นี่ดิสะ บัดเพิ่นบัดคนเข้าบ่ถึง
โอ้ยุงยุงยุง
บ่ว่าแน่เข้าป่า บ่ได้ว่าจะหาเห็ดยุงก็หา
ยุงอิ่มหมีขี้มันเลยยุง
<laughs> บ่ต้องห่วง อืม พอได้เก็บอยู่บ่ถึงกับว่าหลาย
ยากกว่าน้ายากกว่าน้า
อุ้ย บ่ได้เก็บเห็ดบ่ได้เก็บเห็ดเด้อ เหี่ยวอยู่ นะ กี่เอามองนี่ นี่ นี่ฮะ บ่แม่นบ่จ้ะบ่แม่น
บ่แม่นหลานขูดงามไหม
ทำไม
อืมพอได้เก็บได้เล็มอยู่เด้อ นี่หมู่นึง
เอาวางกระ ทับทีไอ้นี่ไว้เนาะ
บ่ จองเลยบ่
จองแล้ว
โอ้ยก้านจองอันนี้พาพี่น้อง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เป็นหมู่อยู่เด้อ
ยุงหลายหลาย ยุงก็หลาย ดูนะ ปื๊ด
โพดโพ
ขาว
โพดโพดอกเห็ด บัดคนบ่เห็น
ตามหมู่เพิ่นมาเพิ่นหลุดหมู่ เอาเขี้ย
อยู่ในป่านี่บ่ เปิดป่าเปิดดงกับพี่น้องเจอเอ้ย พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย อยู่ในป่าเพกนี่บ่ โอ้
เชื่อเพิ่นเจาะไว้เนาะ
ย โอ้ ขอไปวนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หาไปเขี่ยไปควัดไป เจออย่างก็เอาเบิดคันกินได้นี่ค่ะอยู่ในป่านี่ค่ะ
เห็นแล้วบ่
หมดเลย
มาละ
หมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้ะ ได้หมูเดียวอ้าวได้สัมพันธ์กระตึง
นี่นี่นี่ พี่น้องโคนต้นไม้หอยเพิ่นเขี่ยแล้วเด้นี่
อือหือ
มันออกใหม่ พุ่นจิ๊บจิ๊บจิ๊บอยู่ทางพุ่นฮะ แต่ติ๊กก็ได้
ฮะ
คนก็มาพุ่นแต่พวกมา
เจ็บปุ๊บๆเลย มีแต่ไทยบ้านเดียวกันมาสามคันรถ
จิ๊บจิ๊บจิ๊บว่าซั่นว่ะ เขาคือบ่เห็นว่าจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
<laughs>
เป็นดอกเดียวดิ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  โอ้ ดูดูดู ดอกใหญ่ดิ คนคือขับป่าแท้ เออ
อืม
น้องสัวๆอยู่
เขาเจ้ามาแนวนี้แหละ
พระเจ้าชาหาขึ้นมาหาเฮาสิดิ
เต็มเลย
โอ้จิ๊บดังโพดบ่เฮ้ย
<laughs>
จิ๊บจิ๊บจิ๊บเหรอดัง
ว้าเห็ดเผาะอันนี้เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ
อืม
ว้า
ยุงจะคนเท่ากันแม่นบอก ฟังเสียงยุงหรือฟังเสียงคนแล้ว
<laughs>
คนกับพอคนยุงกับพอยุง
เออ
สิได้ส่ำนี้บ่ หมูนี่
เหลือตาเขาเจ้าหันละหมูนี่เนาะยายตีเนาะ
ตา มันออกลายอยู่แต่มันเหลือตาเพื่อนแล้ว
เหลือตาเพิ่นเหลือรอดรอดสายหูสายตาเพิ่นละ
เออไม่รู้กี่ สายตาแล้วเขามานี่
<laughs> ย่างผ่านไปแล้วก็ย่างผ่านมา
เมื่อยรี่เลยเลยเฮ็ดเพาะ
ลี่บนลี่ทำไมก็ยังหาเจออยู่ นี่ลงไป ในพุ่มไม้ก็ยังเปิดเอาได้เดินนี่
ป๊าดเจอหมูมันรอดหูรอดตาไปได้จังไดอันนี้
ป๊า ป๊า
พี่น้อง ดูดิยังบ่หมดพุ่นเอ้ย
เออ เป็นแถวเลย
หมูนี่โอ้ย
เห็ดพอต่อแถวกัน
นี่ดิ นี่มันหักนี้รอดฮะ
ถ่ายเบื้องหลังเด้อ
กำนึง
<laughs> เอาเลย
ในกำนึงพี่น้อง
หลานถ่ายเลย
นี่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 
เห็นดิเห็นดิ
นี่นี่
เห็นดิเห็นดิ นี่ นี่ ไปดิ
อืม
ไปดิ
เฮ็ดพยักออกจากกล้องเด้อก็จะออกแต่น้ำกล้องเหรอบ่
โอ้ ย
เออ มีกล้องเลยให้เห็นโลด เออ
เอ้ยนะหมูนั่ง
ใครบ่มีกล้องกับโบเห็นแน่นี่ย่างเบอร์วาด
หมูนึ่งเต็มกำเลย
เต็มกำพอดี
เบอร์วาด
หู
แม่
ตึงแหละ
พี่พี่พี่มาพี่ดูพี่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
หุย
ทางนี้ก็เห็นแล้วนี่
พุ่นน่ะ
มาพัดให้นี่นี่
เฮ็ดยังออกกล้องเด้อมาทางพี่มาทางพี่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 
เฮ้
ป้า
ย
นยายติ๊กเลย
อันนี้ต่อแถวกันของแท้เลย
ห่วย
พี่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 
ดังปาดเลยให้นี่
ป้านพี่จิ๊บเก็บก่อนเลยอยู่ดอนนี่เบิ่งด้วยนี่เข้าแถวเลย
อ๋อ
เข้าแถวเรียงรายเลย
โอ้มันก็เป็นตะปาดอีหลีเด้อ
ตามลำดับเลยนี่เด้ มันอยู่ในนี่
อืม
อืม
ย้ายย้ายย้าย
ย้ายย้ายย้าย ย้ายย้ายย้ายทางไหน
แต่กล้องย่างสวนกันแล้ว
สวนกันแล้วบานนี่ เออสวนกัน
เก็บเอาให้หมดนะ
โอ้พี่ดินี่เด้อยู่นี่เด้เนาะ
จ้ะ อยู่นำ
กองกันไว้อยู่
ซากไม้เพิ่นซากไม้เพิ่น
ขอนอยู่ในขอนไม่ได้
ผุ
โอ้ยหมูเดียวเป็นกำ
อุบอิบกันอยู่
พี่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 มาจ้า
มันทำได้มากเด้อเจ้าบ่เขี้ยเลย
<laughs>
เนี่ยนี่นี่นี่แบบนี้บ่
อืม
เด้อ
อืมอืม
อย่าปะอย่าติงเด้อ
เฮ้ย
เออเอาเอามันสวยก่อนนะทำเลย
ทำคอนเทนต์กันเด้อจ้า
โอ้โห
ทำคอนเทนต์กันเด้อจ้า
กูดาเขียว
อย่าปะอย่าติงเด้อจ้าขอทำคอนเทนต์ก่อนเด้อจ้ามือนี้จ้า
กระจุยเลย ว้าวมันได้หมูใหญ่เด้
เป็นหมู่เลย หมู่ใหญ่เลยบ้านนี้
อืม ขอทำคอนเทนต์ก่อนเด้อจ้า
นี่
เข้มขนาดเลย
พี่น้องจ้า
อืด
ของหลานเด้อจ้าหลานทำคอนเทนต์อยู่เด้อจ้า
เจ้าดอกดอกไหน
นี่นี่ตั้งแต่นี้มานี่
นี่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 เด้ตัวนี้บ่แม่นเนาะเออข่อยเอาตัวนี้เอาถ้าดอกใหญ่ฮะ
เออบ่แม่นเอาเลยฮะ
ขอหลานทำก่อนเด้อจ้า
อืม
เออเอา
พี่
เอาไปไปไป
ยิงยาวมาผิดเด้อจ้า
จ้าเอารถจ้า
มามามา
ยิงยาวมาผิดเด้อจ้า
บ่ห่วงดอกจ้าเอาเลย
ดอนนี่ละจ้า
จ้าเขาจะอยู่ทางหลังเด้ออย่าเหยียบเพชรข่อยเด้อ
เนี่ยมันกระเด็นกระดอนอยู่ขนาด พี่พี่พี่ว้ามันพี่
หมูยาวอีหลีเนี่ยยาวหน่วยใหญ่
หมูยาวเด้อจ้า
พี่พี่พี่เขาพี่
ขนาดคุ้มขนาดเราของ
อ่า
โอ้
เราเอาเอาหาหา
อ่ะ
คุ้มคุ้มเอาถ่ายเอา
เอาเก็บเก็บเลยเก็บเลย
เก็บทีละเม็ดลูกบันนี่ เก็บทีละเม็ดไปเลยเจ้าโอ้ยสวยจังเลย
จ้
เกือบมาถึงหวัง
อืม
า
ค่อยแล้ว
ช่วยนี่จ้า โอ้
อืม
ยคุณน่ะ
งามงามเนาะจะอ่อนว่ะ งามขนาด
อืม
บางทีบ่แม่นเนาะ ที่ใดแล้วเอ้ยมันบ่แม่นเฮ็ดอันนี้ เรามาเอาข้างนอกพี่เขา ของเจ้าสวยเรามาเอาข้างนอกเลย
มาพี่คิดว่า พี่จ้า
ไม่ใช่ของเรานะคะ
จ้า
เคลียร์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 
ของ ของสาวต๊อกจ้าพี่น้องจ้ามือนี่ค่ะ
เออ เออเอารถจ้า
นี่นี่นี่อุ้ยเป็นทางยาวไปเก็บเลย
ไม่หลายดอก
โอ้โหตอนนั้นเพิ่งกินข้าวอิ่มเขาได้เป็นกำเหรอ
เออก็จะได้เห็ดเยอะเด้อมาเด้อ
เป็นพลาน เป็นพลานเป็นพลาน
มันได้เป็นทรงหกออกเออออกภาคขนาดเลยสิทางที่มันนะ
มามามา
อืม
ออกดีดี เห็นดอกน้อยเขาเอาดู ไปน่าจำขวัญนะคะ
หลานนี่ละ
อืม
อืม
หลานนี่แหละว่าหาเฮ็ดกับบ่หาใกล้หลานหาใกล้ๆหลานนี่ละ
สบายเลยนะหาคนอ้าวได้เฮ็ดผึ่งพร้อม
หาใกล้ๆหลานนี่ละหลานนี่แหละว่าพื้นอยู่นี่ค่ะ
นี่นะ
หลายด้วยจ้ะ
หล่นเอียงหล่นพูดอะใส่กระบุลงกระมอง
เยี่ยมไว้ก่อนเด้อจ้ะ
ไกลกระมองเลยพูน ใส่บุลงกระมองเมื่อกี้นี่
บ่
ป้าวหลาย
ป้าอะไรย่านป้าญาติเฮ้ยป้าก็หาใกล้ๆหลานนี่เฮ้ยเฮ็ดก็ได้ เออป้าน้ำป้าหันละ เออป้านี่ หยอกหยอกพี่น้องจ๋าเพิ่นจะหาต่างเพิ่นหรอกว่าปันกัน
อืม
โดยรอบ อยู่ด้านรอบรอบนำกันนี่ล่ะบ่ไปใส่ไกลกัน
ใกล้บ่หาเลย
หาเบิ่งน้ำมันนี่ล่ะ
นี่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 
เออมันเป็น เป็นหมูใหญ่เด้
เดี๋ยว
หูเดียวเด้อพี่น้องเด้อเยี่ยมไว้ <laughs> ได้ยินวะ เยี่ยมไว้น้ำยันอันป้าเอานำ เยี่ยมไว้เยี่ยมไว้ เยี่ยมไว้เลยเนาะ เพราะท่านป้าก็เอานำเด้ เอาพร้อมเยี่ยมไว้นำเด้สะ
ไป
ยังยังยัง ยังเห็นเรื่อยๆอยู่ มาแล้ว หมูนึ่งเด้อหมูนึ่งเด้อ
เห็ดเผาะต่อแถวเรียงกันเลย
หลายบ่หลายบ่ญาติญาติ
ญาติญาติญาติ นี่ ได้เม็ดอยู่เด้อได้หมูนึง
เคลียร์เบิ้ง เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง
บ่มีแล้วลงล่าง
ทำนี่เหรอ
คนฟูเลยหมดเลย
ทำนี่แล้ว โอ้ แม่ทำ ทำนี่ก็พอ
พอดีพอดีกิน
ญาติเด้อญาติเด้อ
ญาติบ่ทันแล้วเบิดเลย
เจ้าเอา เป๊ะชั่วอ้าวเฮ็ดปวกวะโอเฮ็ดเพาะ
อืม เห็ดเผาะ
ใส่จิ๊บหดพุงป้าบ่เห็นตัวเอานี่บอก
ฮะ ว่าเราเอาแถวๆนี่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 
โอ
<laughs> ต่อห้น้าต่อตา
ขนาดต่อตาเลย
ขนาดต่อตาเลยนี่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 พี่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 
ที่ใด นี่ เออ
พี่พี่
จองทับไว้นั่งทับไว้พร้อม
นั่งทับเอากระจองทับไว้บ่เห็น
อืม นั่นหมูย่านได้เนาะ
ยันหมูญาติเด้เฮ็ดจังไดต่อหน้า
ต่อหน้าต่อตาเลย
อืม
ต่อตาเลยเออ
ญาติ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 
ญาติญาติ
พัดลมก็ญาติญาติญาติจับอยู่จะได้แบบนี้
เห็นเห็นเม็ดสองเม็ดอย่างญาติกันโอ้
อืม ญาติกันเลยเนาะเด้ได้เป็นกรรมอยู่เด้
นี่แม่นแล้วผมคิดว่า
อืม
เออ
ได้เป็นกรรมเลย แต่ได้ มาเด้อมาเด้อ
ญาตินำตัวข่อยเด้อ
ญาติเฮ็ดเด้อ
เฮ็ดสามดอกญาติกันของน้องสั่วสั่ว
ญาติกันได้คนละเม็ดสองเม็ดก็เอา
คือดีตัวหมู่ตื่นเต้นนำ
สามดอกต่อแถวกัน เก็บบัดนี้ บ่มีไผอยู่นำแล้ว เขี่ยก่อนเด้อจ้ะ อืม กำลังว่ากินนม อืม หน่วยเม็ดใหญ่ๆ ว้ามีฮอตเห็ดเผิ่ง
ออกเลยเด้อ พกเสบียงพร้อมนะพี่น้องเลย จากน้ำจากไข่ได้อยู่ในนี้ อ่าสองของนี้ของนี้ฉันนึกคนเดียว
ให้แม่อุ้ยนำเลยนี่
เนาะ
เพื่อเออมันเพื่อก็อุ้ยอะ
เก็บให้นะเมาะ
ให้เราเก็บเอาให้เก็บให้แน่
แผนกเขี่ยค่ะเขี่ยขนาด
อุ้ยเขี่ยขนาดอุ้ย
เมื่อวานนี่หมาเด้อได้สามโลผู้เด้ออุ้ยค่ะ
คนเดียวเนาะ
อืมคนเดียวใส่ทั้งเป้ใส่ทั้งกระของ
บัดไปเมื่อเช้านี่เป็นลายต่างบ่อุ้ย
ไปเข้าไปเมื่อเช้านี่จ้าเป็นจังไดเนาะป่าเปิดแป้นเปิดเออ
บ่ว่ายังเจ้ามาชุดแรงหั่นแหละชุดตอนแรงหั่นแหละแต่เจ้าบังเอิญเจ้าไปเห็นเจ้าก็
วาย เนาะแม่หนา
ง่ายเอาง่ายเอาพวกเรานี่แหละไปเห็นแล้วก็โย่ ม่วนนะ
เอ๊ะ สามดอก อึ๊บ จุ่มเป็นจุ่มอยู่ เอาตามหอยเพิ่นเขี่ยด้วยจ้ะ ปาดหอยเขี่ย อันนี้เหลือรอดตาเพิ่น เพิ่นบ่เขี่ยเพิ่นบ่เห็น
พี่น้องจ๊ะมากลับมาถึงบ้านแล้วโหว่า เฮ็ดเพาะเฮา ไปก็บ่เคยผิดหวังเด้อพุ่นน่ะเต็มของเหลือน้อยนึงเต็มของพี่น้องจ๋าเบิ่งดอกพุ่นน่ะ อุ้ยมีแต่ดอกบางใหญ่ มีสัญญาณออกมา เห็ดพึ่งนี่มาแล้วเอาเนาะจ้ะคลิปนี้สาวต้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวต้องอีสานบ้านนาน้ำเด้อจ้ะพบพอกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า